แล้วก็พี่ราบขับข้าวของเราวันนี้ค่ะ
ครับ
เราจะมาแลกกันด้วยเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมา2 ปีเนี่ยต้องยอมรับนะว่ามันส่งผลกระทบนะคะ
ครับ อืม
ต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะสถานประกอบการหลายแห่งเนี่ยต้องปิดตัวนะ บางคนก็ต้องประคับประคอง
ครับ
เพื่อจะให้ธุรกิจอยู่รอดต่อไปได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็มีมาตรการในการที่จะให้สถาบันการเงินของรัฐเนี่ย
อืม
มีแนวทางในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ผ่านเขาเรียกว่าสินเชื่อหรือว่ามาตรการต่างๆ ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจไปได้
ครับ
วันนี้ค่ะเรามีหนึ่งตัวอย่างค่ะของผู้ประกอบการที่ได้รับโอกาส จากการได้รับสินเชื่อจากโครงการของธนาคารธกสในการที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้แม้ว่ายังอยู่ในช่วงของสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะท่านแรกที่นั่งอยู่ข้างส้มโอเลยนะคะท่านพินโยแซงชวงรองผู้อำนวยการธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนล่างค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะท่านยศพงษ์ธีรบุตรค่ะ เป็นเจ้าของฟาร์มไก่ไข่เกาะแตวจังหวัด songkhla ค่ะ ตอนนี้ทั้งสองท่านนั่งอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ข้างๆสมบูรณ์นี่จากธนาคารธกส
ครับ
ครับ
ส่วนฝั่งนนพีหยอดนะคะ จาก ฟาร์มไก่
ปั๊มไก่
ไก่ไข่
ไข่
ไข่
กอแตว
เกาะแตวนั่นเองค่ะ
เกาะแตวครับ
เดี๋ยววันนี้จะได้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการกู้สินเชื่อในการที่จะทำให้ธุรกิจของเราอยู่ต่อแล้วก็อยู่รอดไปได้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เดี๋ยวให้พี่ยอดแนะนำก่อนค่ะว่าธุรกิจของเราเนี่ยให้บริการหรือว่า ทำดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ครับ <coughs> สวัสดีครับผมยศพงษ์ธีรวุฒินะครับเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ไข่กอแตวนะครับตอนนี้ก็มี ผลิตไข่ไก่นะครับ เพื่อจัดจำหน่าย 70% แล้วก็อีก 30% นี้รวบรวมไข่ไก่จากในพื้นที่ของภาคใต้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พื้นที่จัดจำหน่ายเนี่ยก็อยู่ในเขตจังหวัด songkhla นะครับแล้วก็มี อีก3จังหวัดใต้ตอนล่างก็คือปัตตานียะลานราธิวาสครับ
มีหลายพื้นที่หลายจังหวัดด้วยที่เราพามาโชว์ในรายการนี่คือไข่ไก่สดๆจากฟาร์มเลยนะคะฟาร์มไข่ไก่เกาะแตะฟาร์มไก่ไข่เกาะแตวพี่ยศบอกว่าไม่พลือไก่ไข่ก็ได้ไข่ไก่ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ อ๋อครับอืมแต่ว่าถ้าเป็นฟาร์มเนี่ยต้องไก่มากก่อนไข่ใช่ไหมน้องสมโออ่าใช่ครับอืมถูกต้องครับ
ใช่ไหมเพราะว่าพยัญชนะคือกอไก่มาก่อนข้อไข่ไงนะคะ ก็เป็นหนึ่งธุรกิจที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่ด้วย ข้างๆสมโอค่ะธนาคารธกสและคนอาจจะไม่เข้าใจคำจำกัดความของธกสว่าเราจะให้บริการลูกค้าในรูปแบบไหนบ้างคะ
ครับธกสเนี่ยชื่อเป็นชื่อย่อ
ค่ะ
ครับ
ครับแต่ชื่อเต็มๆเนี่ยคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรซึ่งเป็นธนาคารของรัฐ
ค่ะ
ครับ
ในสังกัดกระทรวงการคลัง
อื
ครับเราก็ตั้งมาตั้งแต่ปี 2509ถึง
ม ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็ย่างเข้าสู่ปีที่58แล้ว
โอ
ทีนี้บ
้
อืมครับ
ริการที่ธนาคารให้ก็จะเป็นเรื่องของ ธุรกรรมด้านสินเชื่อ
อืม
นะครับรับเงินฝาก
ครับ
รวมถึงให้บริการทางการเงินเหมือนกับ ธนาคารอื่นๆที่มีในประเทศไทย
ค่ะ อืม
ครับทีนี้ในส่วนของธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนล่าง เราก็ดูแลรับผิดชอบธกส.อยู่8จังหวัด
ค่ะ
ครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่นครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงสตูล songkhla
อืม
ปัตตานียะลา
ค่ะ
และนราธิวาส
อืมครับ
ซึ่งมีจำนวนสาขาอยู่ทั้งหมดเนี่ย105สาขา
อื
โอ้ครับ
ครับ
ม
ให้สินเชื่อทั้งหมดเนี่ย152,000 ล้านบาท ครับแล้วก็รับฝากเงินจากพี่น้องประชาชนรวมถึงเกษตรกรองค์กรต่างๆเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย160,000 กว่าล้าน
อ
ครับ
ืม
อืม
ทีนี้พอมาแล่ใน songkhla บ้านเรา
ค่ะ
ครับ
ครับ songkhla บ้านเราเนี่ยก็มีสาขาอยู่ทั้งหมดเนี่ย22สาขา
ค่ะ
ถ้าเรามีข้อมูลว่า songkhla บ้านเราเนี่ยมีอำเภอทั้งหมด16อำเภอ
ครับ
แสดงว่าธกส.เนี่ยมีสาขามากกว่า จำนวนอำเภอในจังหวัด songkhla เพราะว่าบางอำเภอ
16 แน่นอนอืม
มี2สาขาเช่นหาดใหญ่เนี่ยก็มีหาดใหญ่ในมีหาดใหญ่
ครับ
สะเดาก็มีสะเดาคลองแง
อืม
นาวีก็มีนาวีสะทอน
อ๋
ครับ
เทพาก็มีเทพาลำไพ
อ
ครับ
ละโนดก็จะมีละโนดตะเกีย
อืม
เพื่อที่จะให้บริการให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงเกษตรกรเนี่ยได้
ครับ
ได้ครอบคลุมมาก
ครอบคลุม นะครับอันนี้ก็
อืม
ขึ้น
จะเป็น พอสังเขปสำหรับข้อมูลนะของธกส.ครับ
อืม ครับเอาละครับเรารู้ที่มาที่ไปของธกสแล้วนะครับทีนี้มาทางด้านผู้ประกอบการบ้างครับพี่ยอดครับในช่วงของสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับ
ช่วงโควิด-19 นี่นะครับก็คือ มันก็ผมก็มองว่าหลายๆธุรกิจนะครับก็ได้รับผลกระทบ
ครับ
ในส่วนของฟาร์มเองอะ ที่ได้รับผลกระทบน่าจะเป็นเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของกำลังคนเพราะ
อืม
ครับ
ว่าเราต้องใช้คนในการทำงาน
ค่ะ
นะครับทำให้พนักงานนี้อาจจะมีการติดโควิดแล้วต้องมีการกักตัวแล้วก็สลับกันทำงาน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของลูกค้าเรา นะครับลูกค้าเราเนี่ยบางรายก็มี ปิดแผงปิดตลาดหรือว่าร้านเป็นขนมเนี่ยยอดขายเขาลดลง
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ เราเองก็ต้องช่วยเขาในเรื่องของการเสริมสภาพคล่องเขาก็คืออาจจะช่วยในเรื่องของเครดิตที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อว่าให้ธุรกิจเขาอยู่รอดแล้วเราจะได้เป็นคู่ค้าที่ดีต่อกันตลอดไปครับ
ครับ
เครดิตที่หมายถึงว่าเราก็คือให้ไข่ไก่กับผู้ประกอบการของเราไปก่อน
อืม
ถึงก็มีต่อใดก็ค่อยเอามาให้เราทีหลังคือเป็นระบบเครดิตพันนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ เครดิตนี่ก็คือ ลูกค้านี่ส่วนใหญ่ของเจฟาร์มนี่ประมาณ90 95%เนี่ยครับก็เกือบ 100% นะเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่ามีวินัยทางการเงินที่ชำระกับเรานี่ตรงดิวอยู่แล้ว
ครับ
อ
อื
แต่ว่าในช่วง
ืม
มครับ
ของโควิดอ่ะ ยอดขายเขาลดลงในขณะที่ค่าจ้างเขาอาจจะเท่าเดิม
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับค่าใช้ ต้นทุนเนี่ยมันคงที่ทุกอย่างของเขาผมว่ามันก็ไม่ได้ลดลงมาก
อืม
ถึงพอรายจ่ายเนี่ยครับมันมากกว่ารายได้ตรงนี้ผมว่าทำไมเขา
อืม
เขาอาจจะขาดสภาพคล่องเราก็เหมือนยืดระยะเวลาให้เขา
ครับ
ค่ะ
แทนแต่เหมือนว่าชำระ7วัน15
อืม
อืม
วันก็อาจจะลองพิจารณายืดกันเป็นเคส
อ
นะครับว่า
ื ม
แล้วแต่ว่าลูกค้าคนนั้นเขาเรียกว่ามีวินัยทางการเงินจากประวัติเราก็ดูทางประวัติได้ครับ
อืมครับ
คือเอาง่ายๆคือการดำเนินธุรกิจในช่วงสถานการณ์โควิด-19 เอาง่ายว่าสะดุดนั่นแหละแต่ว่า
อืม
ก็ช่วยเหลือประคับประคองกันไปเพื่อจะให้อยู่ได้ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ลูกค้าของที่ร้านที่นี่ทางธกสล่ะคะในช่วงสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยพอหลังจากสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเริ่มจะคลี่คลายขึ้นธกสมีนโยบายหรือว่ามีผลิตภัณฑ์สินเชื่ออะไรบ้างคะที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็ลูกค้าของเรา
จริงๆนะครับธกสเนี่ยได้ช่วยลูกค้า ตั้งแต่ช่วงที่เกิดโควิด
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าลูกค้าบางรายเนี่ยก็มีหนี้เดิมที่ถึงกำหนด
ค่ะ
อืม
ชำระ แล้วพอเกิดวิกฤตปั๊บเนี่ยมันก็กระทบในเรื่องของการชำระหนี้
ครับ
อืม
ธนาคารก็เข้าไปช่วยในการที่จะ ลงพื้นที่เพื่อประเมินศักยภาพของลูกค้าเรามากำหนดมาตรการในการช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความสอดคล้องเช่นอาจจะมีการพักหนี้ในช่วงแรก
อืม
มีการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ออกไป
อืม
อืม
หรือมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้
อืม
นะเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยยังคงสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้
ธุรกิจได้อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเข้ารอมขึ้นมาปั๊บเมื่อกี้ที่คุณยอดได้พูดถึงว่า แรงงานผู้ประกอบการที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยก็จะได้
ครับ
ค่ะ
รับผลกระทบเช่นเดียวกันนั่น
อืม
อืม
หมายความว่าธกส.ก็เข้ามาดูในส่วนของ สินเชื่อ
ค่ะ
ซึ่งสินเชื่อที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อซอฟต์โลน
ซอฟท์โลน
ครับ
ครับกับสินเชื่อฟื้นฟู นะครับฟื้นฟูซึ่งก็ไปช่วยผู้ประกอบการที่คุณยอดได้บอกว่า
ค่ะ
ให้ credit term กับพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าจาก 7วัน 15วัน
รายย่อยที่ติดต่อซื้อกับเรา
ก็ขยายออกแต่ทีนี้
อืม ครับ
อืม
ถ้ามาเมื่อ ฟาร์มไข่ไก่เนี่ยไปขยาย credit term ให้กับ คู่ค้า
อืม
ครับ
เขาก็ต้องกระทบเพราะว่ามันจะต้องมีเงินในการที่จะเอามาเสริมสภาพคล่องหรือ
ใช่ หมุน ถูก
อืม
หมุนเวียนในกิจการ
ค่ะ
ในจุดนี้ครับธกส.ก็เข้าไปสนับสนุนสินเชื่อ
ครับ
อ
เป็นสินเชื่อซอฟ
อืมื
ม
ต์โลนเป็นสินเชื่อฟื้นฟูธุรกิจเป็นสินเชื่อเสริมแกลง SME เกษตรนะครับให้กับผู้ประกอบการครับ
อืม อืมจะได้นึกภาพออกมากขึ้นเดิมเนี่ยพี่หยอดเป็นลูกค้าของธกสอยู่แล้วไหมคะ
อืมครับ
เป็นลูกค้าของธกสอยู่แล้วครับแล้วก็
เออ
อืม
ได้รับโอกาสในการพัฒนาให้เราเนี่ยมีความเติบโตยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ซึ่งธกสเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือธุรกิจเราได้เป็นผือบางคะ
ครับ
ธกส.ที่ช่วยเหลือของสำหรับตัวผมนะครับนอกจากช่วยเรื่องสินเชื่อแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ยังมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ ที่คอยมาดูแลนะครับในเรื่องของ การขาย นะครับการ ลดต้นทุนพะเนี่ยครับจะมีเจ้าหน้าที่ที่มีสำนักธุรกิจอยู่ที่เขาคอยมาช่วยเล่าแล้วก็
อืม
เรื่องของการจัดอบรมเพราะว่าธกส.เป็นหน่วยงานของธนาคารของรัฐใช่ไหมครับก็มีเขาเรียกว่ามีคอนแทคกับ
ค่ะ
ครับ
หลายๆ หลายๆที่ที่จัดอบรมนะครับทำให้เวลามีอบรมเขาก็แจ้งเรามาว่าโครงการนี้น่าเหมาะสมลูกค้าน่า
อืม
อืม
จะได้รับการพัฒนานะครับหรือว่าการอบรมในบางครั้งธกสก็จัดขึ้นเองผมก็ได้รับโอกาสเกือบทุกครั้งอันนั้นครับ
เออพอเล็กเดียวเนี่ยท่านรองแรงถึงเรื่องของซอฟท์โลนที่จะไปช่วยเหลือผู้ประกอบการในพื้นที่ยังของพี่ยอดเนี่ยคือสาบข้าวซอฟท์โลนได้เป็นเพื่อคะแล้วก็เราเนี่ยเข้ารวมในสินเชื่ออันไหนคะ
ครับ สำหรับตัวผมนี่ ผมอาจจะโชคดีว่าหลายๆคนก็คือผมเป็นลูกค้าเก่า
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าเก่าเนี่ยธกสก็ เหมือนกับมีข้อมูลอยู่แล้ว
ค่ะ
พอมีข้อมูลเนี่ยครับเขาก็น่าจะดูตามในพื้นที่บริการเขา ว่าลูกค้าคนไหนมั่งที่เป็นลูกค้าที่ใช้สินเชื่อมาก่อนนะครับ
อื
ครับ
เขาจะมีข้อมูลตรงนั้นแล้วก็เอาไปสามารถที่จะให้ สินเชื่อเราต่อไปครับ
อ
อืมืแต่ถึงกระบวนการในข้อติดต่อขอสินเชื่อตรงเนี้ยครับมีความยุ่งยากหรือว่าอะไรมากน้อยแค่ไหนไหมครับในการขอสินเชื่อตรงเนี้ยครับ
ม
ยุ่งยากไหมเนื่องจากของผมนี่ก็เป็น
ครับ
SME แต่เราเปลี่ยนจากผู้ประกอบการที่เป็น
อืม
บุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคลเพราะฉะนั้นเราต้องมีการในการจัดเก็บเอกสารอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
สำหรับตัวผมก็ไม่ได้ยุ่งยากมากแต่ว่า
อืม ครับ
ในบางท่านก็แนะนำว่า เพื่อเตรียมตัวตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลในเรื่องของบิลเสิร์ฟบิลขาย
ครับ อื
อื
หรือว่าค่าใช้
ม
ม
จ่ายหรือว่ารายละเอียดในการเสียภาษีพวกนี้ครับให้ครบเพราะว่า
ครับ อืม
บางที่เหมือนกับว่าบางที่เรื่องที่เรายื่นไปแล้วนี้อาจจะไม่ได้ช้า
ครับ
อืม
เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่แต่อาจจะเป็นตัวเราเองที่อาจจะข้อมูลไม่พร้อมตรงนี้
อื
ครับ
ถ้าเราเตรียม
มครับ
ก็ฟัง
ข้อมูลพร้อมไปตั้งแต่แรกก็อาจจะทำให้เรื่องของการพิจารณาสินเชื่อเป็นไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นที่นี่เดี๋ยวให้รองอธิบายเพิ่มเติมดีว่าค่ะอย่างซอฟท์โลนที่เหมือนกับพี่ยอดได้เข้ารวมสินเชื่อเนี่ยวงเงินสินเชื่อเนี่ยจริงๆมันได้สูงสุดเท่าไรแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเป็นมันพือแล้วก็จำนวนระยะเวลาการ
อืม ใช่ครับอืม
ครับ
ผ่อนของซอฟท์โลนเนี่ยเป็นมันพือค่ะเพื่อผู้ประกอบการรายอื่นกำลังฟังอยู่
ครับ ช่วงนี้ซอฟท์โลนเนี่ยสิ้นสุดไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่มีสินเชื่อฟื้นฟู
อื
นะครับซึ่งสินเชื่อ
อ๋อ
มครับ
ฟื้นฟูเนี่ยก็มีวงเงินนะครับที่ธปท.ได้รวมกับสถาบันการเงินเนี่ย
ครับ
ได้อำนวยสินเชื่อเนี่ยวงเงินใหญ่เลยก็คือ 250,000 ล้าน
โอ
แต่สำห
อืม้
ครับ
รับตัวผู้ประกอบการก็จะแบ่งเป็น2ส่วนเป็นรายเก่าเป็นลูกค้า
ค่ะ
อืม
เก่า
ค่ะ
อันนี้ก็กู้ได้ไม่เกิน150 ล้าน
อืม
แต่ถ้ามันเป็นรายใหม่เป็นผู้
อืม
ค่ะ
ประกอบการรายใหม่ที่มาขอสินเชื่อจาก แบงก์
ครับ
อันนี้ก็ไม่เกิน50 ล้านทีนี้
อืม
จุดเด่นจุดแข็งนะครับนะก็คือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
ครับ
นะก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำมากครับก็แค่ 2%
อืม
นะครับแค่ 2% เท่านั้นเองในช่วงปีที่
ค่ะ
1 กับปีที่2นะครับส่วนปีหลังๆก็เป็นไปตามอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารกำหนดนะครับอันนี้ก็จะไม่สูงนะครับทีนี้ ในส่วนของการติดต่อเนี่ยนะหรือจุดแข็งอื่นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการลดหย่อน
ครับ
ในเรื่องของค่าธรรมเนียมเช่น
อืม
อืมครับ
ค่าธรรมเนียมในการวิเคราะห์ เงินกู้
ครับ
ทีนี้ถ้ากู้กับธกส.มันจะปลอดในเรื่องค่าธรรมเนียมเวลาเอาหลักประกันไปจำนองกับสำนักงานที่ดินอันนี้ก็ได้รับการยกเว้นด้วย
อ๋อ
นะครับรวมถึงมีการลดหย่อนในส่วนของหลักประกันเพื่อที่
อืม
ค่ะ
จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุน
ครับ
ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ยให้ได้มากที่สุดให้ได้เร็ว
อืม อ
อืม
ที่สุดื
ม
เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปเสริมสภาพคล่องในธุรกิจเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการหมุนเวียนเอาไปเป็นค่า
ค่ะ
อืม
ลงทุน
อ
นะเพื่อที่
ครับ
า
จะปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐาน
ค่ะ
นำเทคโนโลยีนำนวัตกรรม ที่ทันสมัยหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งจะเพิ่มเขาเรียกว่าขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการด้วย
อืม โอ
นะครับอันนี้ก็จะเป็
อืม
้
นลักษณะของสินเชื่อ ฟื้นฟู
ค่
ครับ
นะครับครับ
ะ ถามพี่ยอดดีว่าพอข่าวซอฟต์โลนไปแล้วเนี่ยมันทำไมผู้ประกอบการรู้สึกพันผือบางที่สามารถที่จะทำธุรกิจต่อไปได้ในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งก็ทำให้สามารถเดินต่อไปได้ช่วยเหลือทั้งเราแล้วก็ คู่ค้าของเราด้วย
ใช่ คือ พอเราได้ซอฟต์โลนมาเพิ่มนะครับก็คือในส่วนของการจ้างงานนี้เราก็สามารถคงไว้เท่าเดิมหรือว่า
ครับ
อืม
สามารถจ้างเพิ่มขึ้นได้
อืม ครับ
อืม
นะครับแล้วก็เหมือนที่บอกก็คือ เราเองก็ได้มอบโอกาสตรงนี้ให้กับลูกค้าและก็คู่ค้าของเรา
ค่ะ
อืม
เพื่อให้สามารถที่จะอยู่กันได้ในภาวะที่ว่ามันโควิดมันได้ทราบกันมันก็ลำบากนะแต่ว่าสามารถอยู่รวมกันได้แล้วก็ให้เขาเป็นลูกค้าที่ดีกับเราเพราะว่าลูกค้าเกือบ
ครับ
100% ครับกับพ่อหมดช่วงโควิดเนี่ยช่วงภาวะดีขึ้นเนี่ยก็มีการกลับชำระหนี้ตามระยะเวลาเดิมที่เคยตกลงกันไว้ครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
แค่ว่าเราให้โอกาสเขาก็เหมือนกับให้โอกาสเราแล้วก็ชายของเราที่ยังยืดและลูกค้าบางคนนี่นะครับในช่วงโควิดเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้น ในบางธุรกิจเขาอาจจะขายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ครับ
ในฐานะเราเป็นผู้ประกอบการการที่รัฐบาลออกมาตรการพนีมาช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงสถานการณ์โควิด-19
อืม
เรารู้สึกพันผือบางคะ
ก็รู้สึกต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับตอนแรกก็คือดีใจที่ว่าแต่ผมก็มองว่ารัฐบาลก็มีวิสัยทัศน์อยู่แล้วในการแก้ปัญหาตรงนี้พอมองว่า ธุรกิจ เนี่ยครับเป็นธุรกิจเหมือนกับของเราเองเนี่ยก็เติบโตมาจากครัวเรือนแล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเองมาเป็น SME ที่โตขึ้นมีทั้ง
อืม
ลูกน้องทีมงานแล้วก็มีทั้งโคคานะครับซึ่งเราเองก็รู้สึกว่าเราจะอ่อนแอไม่ได้เราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็เติบโตไปข้างหน้านะครับแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีจากธกส.จากรัฐบาลที่เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับทำให้เราเองก็คือ
อืม ครับ
ผมก็มองว่ารัฐบาลก็ไม่อยากให้ ผู้ประกอบการมีปัญหาหรือว่าล่มไปในช่วงนั้นเพราะมันน่าจะกระทบกับหลายๆคนหลายๆธุรกิจ
ระบบเศรษฐกิจ
อืม
ใช่ครับ
ฝากฟังของธกสล่ะคะรู้สึกบางผือบางทีเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้โอกาสผู้ประกอบการสามารถเดินหน้าธุรกิจต่อไปได้ในช่วงสถานการณ์โควิด-19
ครับ
อย่างที่นำเรียนในช่วงแรกนะครับว่าธกส.เป็นธนาคารของรัฐ
ครับ
สังกัดกระทรวงการคลังดังนั้นบทบาท ที่ตั้งมาตามพรบธกส.ปี 2509เนี่ยก็คือให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับเกษตรกร
ค่ะ
อืม
กับสหกรณ์การเกษตร
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็ได้เพิ่มบทบาทในส่วนของผู้ประกอบการที่เป็น SME เกษตร
อืม
ซึ่งหมายความว่าไอ้ตัว ทุนเนี่ยก็คือสินเชื่อ
ครับ
นะครับก็จะเป็นเครื่องมือเป็นกลไกในการที่จะ ช่วยประคับประคองเศรษฐกิจอย่างที่บอกก็คือทางเนี้ยดำรงธุรกิจอยู่ได้แต่เขาเนี่ยก็สามารถที่จะไปจ้างงาน นะครับให้กลไกทางเศรษฐกิจนะครับมันสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ซึ่งหมายความว่าถ้าลูกค้าอยู่ได้ประชาชนอยู่ได้ธนาคารอยู่ได้สังคม
อืม ค่ะ
รัฐบาลประเทศไทยก็จะอยู่ได้
จะ สั้นๆนิดเดียวก่อนจะจากลากันทันรองค่ะอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีการจัดมหกรรมรวมใจแก้หนี้ครั้งที่5สั้นจรที่ songkhla ผลิตภัณฑ์สินเชื่อนอกจากซอฟท์โลนรวมถึงเสริมแกร่งรวมถึงมาตรการอื่นๆที่จะมาช่วยเหลือความพิเศษที่จะเกิดขึ้นในงานวันนั้นจะมีอะไรบ้างสั้นๆนิดเดียวพอค่ะค่ะ
ครับ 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 จากสั้นๆครับ พอดีว่ากระทรวงคลังก็จะเห็นความสำคัญ นะครับในการที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ก็ได้จัดงานเขาเรียกว่ามหกรรม รวมใจแก้หนี้ นะครับมีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนสัญจรครั้งที่5ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืมครับ
ที่จัดที่บ้านเล่าครับ
ครับ
จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ มอ
หมอค่ะ
นะครับนะมอวันที่27ถึงวันที่ 29นะแต่ละวันเนี่ยก็ตั้งแต่10โมงเช้ายัน6โมงเย็นทีนี้ธกส.เนี่ยก็เป็นรวมออกบูธด้วย
ค่ะ อ่า
ครับอืม
ทีนี้เรื่องสำคัญก็คือเป็นเรื่องของการที่จะไปรวมใจกันแก้หนี้
ค่ะ
ครับ
ครับถ้าลูกค้าธกส.พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการมีปัญหาเรื่องนี้
อืม
ในบูธธกส.เนี่ยเราก็จะมีมาตรการมีหม้อนี้ว่าพนันเลยครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
ในการที่จะช่วยกันแก้หนี้
อืม
นะเราก็มีบริการสินเชื่อเพิ่มซึ่งผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นพวกสินเชื่อเสริมแกร่ง
ค่ะ
SME
ครับ
ดอกเบี้ย 4% สินเชื่อกรีน
อืม อื
อืม
ม
เครดิตดอกเบี้ย 4% รวม
ครับ
ค่ะ
ถึงสินเชื่อฟื้นฟูนะครับอันนี้ก็ดอกเบี้ย 2%
อ่
อื
นะครับแล้วนอกจาก
า
มครับ
นั้นก็ยังมีบริการอื่นๆ นะครับเงินฝากนะให้คำปรึกษาทางการเงินกับลูกค้ากับประชาชนกับผู้ประกอบธุรกิจก็อยากจะเชิญชวนให้ไปร่วมงานกันในวันที่27ถึง
ค่ะ
19 นะครับ
ครับ
มกราคมนี้นะคะพอจะเกิดให้
ครับ
อืม
เราบอกภายใน15นาทีของวันนี้ไม่แมทแน่นอนค่ะเพราะแน่นอนว่า
ไม่หมดใช่ครับอืม
ลูกหนี้หลายคนเนี่ยคงจะมีความในใจอะไรหลายๆอย่างอยากจะแก้หนี้อยากจะขอสินเชื่อเพิ่มเติมอยากจะทำธุรกิจต่อให้ไปได้ก็เดี๋ยวไปขอคำ
มัน ใช่ครับ
ครับ
ปรึกษาได้กับธกสในงานของมหกรรมแก้หนี้เดี๋ยวรายละเอียดของมหกรรมแก้หนี้เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยเพิ่มเติมว่านอกจากธกสจะมีสถาบันการเงินไหนที่จะไปร่วมในกิจกรรมเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้บ้างนะคะเดี๋ยวมาคุยกันช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้ขอบพระคุณนะคะท่านรองแล้วก็รวมถึงพี่หยอดนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงของพี่รับขับเขาวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ